โอเคครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมนะครับ BEST BCHER นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับทุกคนเด้ว้าวสุดยอดไปเลยครับโอ้ทำไมกูหันหน้าจอไม่ได้วันนี้ไอ้เหี้ยเหี้ยกูตาย เชนเน่
ใครไปเปิด
เอ้าหันหน้าจอไม่ได้ เป็นเดียอะไรวะ
มาครับก็อยู่กับช่องลมเอทีกันเช่นเคยนะครับ ที่เราห่างกัน
เอ้า
จาก Roblox ไปประมาณกี่วะเบบี้เสือ
โอเคแป๊บ ขออนุญาตทำการออกเข้าเกมใหม่โอ้โทรศัพท์เป็นที่อะไร
แก โอเคกระโดดไปเลย
โอ้ยโอ้ยโอเคโอเค
กระโดดไปเลยกระโดดไปเลยเฮ้ยเฮียตก
โอ้ย
ลืมดู
<laughs> โทรศัพท์กู
ลืมดู
แม่งขยะ
ลืมดู
มันขยะ
เมื่อกี้กูลืมดู
ขยะชิบหาย
กี้กูลืมดูนะครับ
ขยะ
มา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  มา
เฮ้ย
มา
มาไปได้อุ้ย
ไอ้เบสสีขาวตาย
ขยะขยะไอ้ขยะโทรศัพท์ขยะเกมขยะ
มึงด่าเกมใช่ไหมเบสเอออย่างนั้นแหละ
เกม แมปขยะ
อย่างนั้นแหละโอเคมามามา
แมปขยะเอ้ยเหี้ยทำไมกูกดโดดไม่ได้วะ
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอ้ย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ ยเนาะอะไรวะเนี่ยแมปขยะ
ลืมเดินไปนู่นนะ
แมปขยะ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 แมป
มา ลัง ลัง ยัง
เกมขยะ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังโอมักไอ้
แป๊บนึงนะครับทุกคนครับ
ต่อ
เอาเรากลับมาเราตอนเด่นเราอุ้ยไอ้ลมแม่งนำหน้าไปไกลเลยผมเนี่ย ยังแบบยังไม่ถึงเลยมึงถึงด้านไหนละ
409
อ้าว409กูลืม405เองกูหายไปตั้งนานเลยใช่แน่
มา
โอ้ย โคตรจะช้าเลย
โอเคเก็บต่อ
โคตรจะช้าเลย
มันได้เล่นโดนนะแบบยังผิว้เก็บผิวมันเดิม
อู อู้พลิ้วพลิ้วพลิ้วมึงดูเขาเอ้ยเฮีย
ผิว
กูกำลังจะบอกกูพลิ้วเลย
อ๋อสีฟ้าตายนะครับทุกคน
โอเคเราพลิ้วเราพลิ้วเราพลิ้วนี่
นี่ผิวจัดไปดัน
พลิ้วไหวดังสายน้ำ
ไปด่านแล้ว
โคตรพลิ้ว
ไอ้สัตว์มามา
เชเน่กูอยู่ที่ด่าน 400 408แล้ว
มา มา
กูอยู่หลังมึงนี่อะอะไรวะ
มามาไปไหนวะ
หลังมึงอะ โห แม่งตั้งนานเมื่อกี้เนี่ยประมาณ5-6 นาทีได้มั้ง
ใครตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
5-6 นาทีว่าอะไร3 นาทีเอง
เฮ้ย3 นาทีเหรอเอ้ยเชี่ย
ไป
ด่านนี้ได้อยู่ได้อยู่
โอเค โอเค
โอ้ยกระตุก
เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแม่โอเคเราผ่านมาแล้วน่าจะอันนี้น่าจะเป็นสีฟ้าตายนะครับ
ปิด สติกเกอร์ เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
เอ
เฮ้ยอะ
อมันจะสีฟ้าตายแต่เรา
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ
ก็จะมาน้ำเงิน
เฮ้ยอะ เฮ้ยอะเอ้ยอุ้ยเจอวิธีลัด
เอา กระโดดผิดนะครับ
โอเค มึงอยู่ด่านไหนด่านไหนโอ้ยเห็นอะไรละ
เห็นกูยังเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงนั้นตรงนั้นอู้ไม่ไกลไม่ไกลบอกเลย
โอ้แม่
นิดเดียว
งั้นเราจะไปแบบซิกแซกครับ
เร็วเร็วเร็วมึงต้องไปให้ไกลกว่ากูเว้ย
สองอัน สองอัน
มาดิ
สองอัน
มาดิ
กูได้
มาเด้งมาดิ
ได้
มาดินี่
โอ้มา
สีฟ้าตาย
โอเค
น้ำเงินตาย
โอเคโอเค
ตาลบอดสี
โอเคโอเค
<laughs> ตาลบอดสี
ตกตายตกตายตาย
โอ้ยเชเน่
มาตกตายตกตาย
ไม่ตาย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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ตกตาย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 ตายเอ้ยตายแล้วกู
ได้อยู่โอ้ย ควาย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 ตาย
ไอ้ควายเบส ไอ้ควายเบส
มาดิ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 
ไอ้ควายเบส
มาดิเออรอดเว้ย
ไอ้ควายเบส
นี่สีฟ้าตายอันนี้สีฟ้าตาย
แล้วเออมา
โอเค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 
ดูด่านนี้
ชึบ
น่าจะ
ชึบชึบ
เราน่าจะยัง
easy
จะตกไหมเนี่ย ต้องลุ้นกันละ
คุ้นคุ้นด่านเนี้ยมันเคยเล่น
นะ
คุ้นคุ้นเหมือนด่านนี้มันเคยเล่น
เฮ้ยเบสมันเดินได้นะเบส
โคตร easy อ้าวเดินได้เหรอเดินได้เหรอ
เบสด่านนี้เดินได้เบส ได้
อ๋อมึงเดินอย่างนี้เหรอ โอ้ย มึงต้องเดินดีๆเว้ย ถ้ามึงต้องเดินตรงๆเว้ย
มึงดูดิกูนี่พลังอาจารย์
เออมาละมาละ
ด้านการ
มาละมาละเออสวยโอ้ควาย
โอ้ กูรอมึงตั้งแต่โดนแล้วเพื่อน
ว้ายรอมึงอะช้าเอาโดดได้เหรอ
ได้ไม่ มันไม่ถึง
ไอเชี่ยนี่
มันไม่ถึงเบส
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยได้อยู่
ตรงนี้ไปได้
เอ้ยเอ้าโอ้
ขอบตรงก็โซ
เออได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
อาวัตโถ กับเรื่อง
เฮ้ยเออโอ้โหเฮ้ยด่านนี้ยากว่ะเฮ้ย
ชีวิต
เออกูยอมรับเลยด่านนี้ยากจริงเอ้าเดี๋ยวมึงผ่านไม่ได้กูผ่านไม่ได้วะเอ้า
มึงโง่ไง
กูนึกว่าผ่านได้เฮีย
มึงโง่ไง มึงโง่
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้โง่ไอ้โง่
เอ้า
ไอ้โง่
แม่งไม่โดดได้กูว่ะ
ไอ้โง่ไอ้เบสโง่
เฮ้ยโอ้ไม่โดดมันโดดไม่ได้ทำไมวะ
โอ้โห ลืมเอามา
โอเคมาแล้วมาแล้ว
โง่เบสโง่
เออกูตาย
เบสโง่เบสโง่
อุ้ยโอ้ยโอ้ยได้แล้ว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 
มา น่าจะเป็นลองดู
ได้แล้วมาแล้วมาแล้ว
สีชมพูอ่ะ พูตายว่ะเบสสีชมพูตาย
อุ้ยได้แล้ว
เบสสีชมพูตาย
เออตายก็ตายไป
มาเร็ว
มาแล้วมาแล้ว
สีชมพูตายเพื่อน
ชมพูตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชมพูตาย ชมพูตายแม่มึงอ่ะ ชมพูตายชิบหาย
ชมพูตาย
ชมพูตายเอออันนี้สีแดงตาย
สีแดงตายก็เฮียแล้ว
มารอดละ
มันจะตัวกูไม่ได้นะเบส
โอ้ย
ไอ้โง่ ไอ้โง่เบส
เฮ้ยชึบชึบ
ไอ้โง่เบสไอ้โง่เบสเบส
ชึบชึบ ชึบเออรอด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 
บักหน้าโง่
โง่ก็เฮียละ200 420แล้วไปเราไปแบบไม่รอนะครับจังหวะนี้
หน้าโง่หน้าโง่เฮ้ยลืมกดตัวกดกระโดดนะครับ
ไม่รอไม่รอไม่รอกูเก่งมากเว้ยตอนเนี้ย กูเก่งมากเว้ยบอกเลยกูเก่งมาก
ฝีมือกลับมาแล้วฝีมือกลับมาแล้วมา
โอ้เออ
มาแล้ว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 
ไอ้กลมๆ
มาแล้วไอ้หมาตกว่ะ
ไอ้กลมๆนี่มันอะไรกัน
คนวงกลมนี่เราไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกระตุกไอ้ชิบหาย
คือ วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้ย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 มีการสโลว์ด้วย
วิ่งดิเอโอ้โหเอเอ
โอ้ยกระตุกกระตุกเป็นที่อะไรโทรศัพท์กู
ไอเอเอ
โทรศัพท์กูโทรศัพท์กูขยะโทรศัพท์ขยะ
เอวิ่งดิเอ เอวิ่งดิเอเอ
เออโอ้ยอีกนิดเดียว
ว่าอะไรไง
โทรศัพท์ขยะ
ไงเบส
โทรศัพท์ขยะ
โดดไปมึงต้องมีตายแล้วเพื่อน ว่ามึงไม่ตายหรอกตานี้
โอ้ยเฮียเป็นที่อะไรเนี่ย
สงสัยหน้ามึงจะไม่ตายเลยนะ
โอเคแล้ว
โอเคมาสี
เออสวยเก่งจัดอะ โอ้ย
ชืบโอเคเรา
เชเน่
ผ่านมาได้แล้ว
เชเน่เอ้ยมันวิ่งได้เหรอ
ถึง
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่แต่กูไม่วิ่ง
ถึง
เฮ้ยได้เฉย
ถึงถึง
ถึงด่านไหนแล้วถึงด่านไหนแล้วมึงอะถึงด่านไหนแล้ว
ถึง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 ด่าน156 56
400 เอาดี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 
426
โคตรไกลเฮียกูอยู่436 10ด่านถัดจากมึงอะ
ข้างกูใช่ปะ
หู ใช่เหรอไม่ใช่มึงอยู่นู้น ฝั่งอีกฝั่งของมึงอีกฝั่งหนึ่งของมึงอะเห็นไหม มองมาดิทางขวาไอ้ทางซ้ายมึงอะ
เจอแล้ว
เนี่ยกูเดินอยู่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ย
อ๋อก็เจอแล้วก็เจอแล้วโอ้โหไกลไกล
เฮ้อมึงต้องผ่านมาไกลมากเว้ยมึงถึงจะได้ขนาดนี้เว้ย
ยาพลานี่แม่งมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มึง มันกระจอกเออ
ยาพลาสีเขียวในบ้านแบท
อะไรยาพาราเฮียอะไรสัตว์ยาพาราอะไรยาพารายาพาราอะไรอะไรสัตว์
ไงยาพลา โอ้
โอ้ย
ตะโกนใส่ไมค์เพื่ออะไร
โอ้โห
โอ้โหย
เย็ดแม่นี่ไอ้เชี่ยนี่ ไอ้ด่านบ้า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 เอ้ย
โอ้โหย ด่านชื่ออะไรด่าน
ด่านบ้าด่านบ้าด่านบ้าไอ้สัตว์ไอ้ด่านหัวควายด่านหัวควายสัตว์ด่านโง่
ด่านภารกิจ ด่านหัวควายใช่ด่า
โอ้ยนอ
นหัวควาย
โอ้ยเราจะยากขนาดนี้ยากก็เฮียแล้วกูผ่านง่ายๆเลย โอเค
เอ้า
อะไร
ตายแล้วเหรอ คือขาเดียวเองนะ
สอนลาวก็มาไอสัตว์ สอนลาวก็มาเชื่อดิโอ้ย เฮียสลามก็มา สลามกระปกนอหนึ่ง สลามนอหนึ่ง
เอาตายแล้วเหรอถือขาเดียวเองนะใช่ปะ
มาว่ะ โอเค มา
เอา
ตอนนี้เอ้ยกูเก่งมากเว้ยตอนเนี้ยโคตรเก่งเลย
กูจะไม่มีมุกอะไรมาเล่นแล้วน้อง
วาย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 เอ้ย มันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ
น้องสาวจ๋า ช่วยพี่มาด้วยนะจ๊ะ
แล้วคือกู โดดไปอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้เอ้ยมันต้องได้ดิรู้สึกว่ามันได้นะเว้ย
ขาเก็บโดนขาเก็บโดนขาเก็บโดนครับท่านผู้ชมขาเก็บโดนเก็บโดนเอา
รู้สึกว่ามันได้มันต้องได้ดิ คือแบบอีกนิดเดียวอ่ะ โอ้ย จะล้มหน่อย
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
เต็มตีนเองนะ
เฮ้ยเฮียไม่ได้จริงอ่ะไม่ได้จริงอ่ะโอ้ไม่ก็ว่าไม่ได้อ่ะขึ้นไปดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยชุบชุบชุบอู้ด่านท้าทายมวก
เอาเฮ้ยนะถ้าเราไปแบบไวๆนะ
โอเค
รอดูเอาไอ้เหี้ยเอ้ยเอา
วายวายวาย
จุ๊บ
สัตว์
ชุบ
โอ้ย
ชึงชึงชึงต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 ึง
โอ้ยไอสัตว์นี่
ตึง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 อาโรเซ
โอ้กูเหนื่อย
อาโซ เล
โอ้ยไอ้เหี้ยด่านนี้มันน่าจะยากอยู่นะ
เซ เล
หรือเปล่า
เบสซุปเปอร์คิวซุปเปอร์คิวซุปเปอร์คิว
เฮ้ยยากก็เหี้ยแล้วไม่ยากหรอก
เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้
อีกนานเลยแหละไอ้สัตว์กว่าจะถึง
ฟังกูจะมาอันนี้
มึงจะเอาไหม่ล่ะหรือมึงจะเอา หรือมึงจะเอา อู้
ใครเรียกอะไรวะ
อ้าว449แล้วนะโว้ย
449เลยเพื่อน
กูต้องรอมึงไหมเนี่ยเอ้ยเหี้ย กูไปก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เพื่อน
ไปก่อนได้ไหม
เพื่อนไม่ได้
ไปก่อนได้ไหม
โอ้ยเยอะกูจะไปแบบเร็วๆ
โอเค ผมขออนุญาตตามไปตอนที่มันมาถึงเลยนะครับทุกคนครับ
กูไปแบบมันเดินได้นะ
เอาล่ะเราก็กลับมาแล้วนะครับตอนนี้โอเคมาไอ้แสมันก็กลับมาแล้วไอ้แสมก็มาถึงแล้วโอเค
ไม่ใช่แสดีเพื่อนลมโน
มา กูจะเรียกทำไมอะโอเค
กูก็เรียกว่าลมโนหนึ่งไง
ไปครับไปโอ้450แล้วไปก่อนไปต่อ
เอาเดี๋ยวด้านมัก
เชียนี่
เอามึงตาย
กูตายทำไม
ตายทำไม
โอ้ย
กูถามมึง
นั่นคือด่านที่เราผ่านมาทั้งหมดเว้ยด้านล่าง โคตรจะเยอะบอกเลย ดูที่ต้องใช้เวลาประมาณกี่นาทีเมื่อกี้เราใช้เวลา13นาทีไปกับการ เล่นด่าน400ถึง449 โคตรนานอะ
โอ้ยสัตว์ของกู
ประมาณ13นาทีมั้ง
บ้าโบ
โอเคไป
ที่บ้า
เอ้ย
เปล่า เราเอาถึงยา
มา
ทีก็ได้นะเพื่อน
โห <laughs> พ่อมึงนั่งตัดจนงานงอกนั่งตัดจนหัวงอกเลยมั้งไอ้เหี้ยขนาดนั้นนะ โคตรจะนานอ่ะ
บอกเลยนะบอกเลย
กูนั่งตัดจนหัวงอกกูบอกเลย
บอกเลยนะ บอกเลย
โอ้ยพลิ้วไหวดังสายน้ำ
ฝากไว้ทำไมบอกไปดิ
ปราณวาลีรูปแบบที่หนึ่งโอ้ย พ่อมึง
ผมก็คือ number one
<laughs> รู้จักนี่ไหม
รู้จัก
รู้จักนี่ไหม
number one เปล่า
อันนี้ไงรู้จักนี่ไง
มันคืออะไรวะ
<laughs> หมัดสายน้ำทลายหิน มันทำให้เราพลิ้วขึ้นเว้ยเออเฮีย
ใช่ปะ เดี๋ยวเราลองไปกัน
เฮ้ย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 อีเซ่อีเซ่อ๋อพลิ้วไหวดังสายน้ำ
เฮ้ยเพื่อน เดินอ๋อเดินเอาใช่ปะเบส
ฮะ
เออมันก็ไม่บอกกูไปแล้วก็เดินเอาเลย
อะไร อะไร อะไรหรอ
เฮ้ยมึงหยุดด่านไหนแล้ววะเพื่อน
เอ้ย
ไหนวะตรงนี้โอ้นี่ไง
ปานวาลีรูปแบบที่หนึ่ง
นี่ไงเบสเจอแล้วเบส
พลิ้วไหวดังสายน้ำปานวาลีรูปแบบไหนวะฮะ
เบสนี่ไงเราเจอแล้วเบส นั่นด่านต่อไปนะ
น่ะเจออะไรโอ้ ไหนวะ
เรากำลังจะถึงยังไง
ไหน
แนมดูดิ
มึงอะอยู่ไหน
แนมดูดิ
อ๋อนั่นด่านที่เราผ่านมาไอ้ควาย
ไม่ใช่ดิด่าน
ไม่อันนี้เนี่ยไอ้ทางซ้ายเนี่ยมันด่านมันซ้ายกูเนี่ยมันเป็นด่านที่พวกเราผ่านมาเมื่อกี้เว้ย
นั่น ใช่เลย
เออ
ใช่ลืม นี่ไง
มานี่มานี่เร็วๆมานี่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 เร็วๆรีบมารีบมา
เอ้ยทำไมนี่
เร็วๆรีบมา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 ตรงนี้รีบมาตรงนี้
สีเขียวเข้ม
นี่มาตรงนี้มาโอเคมาถึงละโอเคมึงเลือกอ่ะไปตรงไหนอ่ะตรงนั้นตายโอเคมาไปไปไป ไปดิไปเลยไปเลย ตรงนี้ไปได้โอเคโอเคไปไปไปเลือกเลือก สีเหลืองไหมสีเหลืองไหมสีเหลืองอีกไหม สีแดงสีแดงเออสวย
งานออกเลย
ฮ่าฮ่าเรามีตัวตายตัวแทน โอเคไปลูกอมลูกอมลูก <laughs> ไอ้ควาย
กูอยากคิ้วลูกอมไงกูอยากเลียลูกอม
ไอ้ควายเอ้ย มึงเลียมันก็สุดยอดไปเลยมันเหมือนอะไรเลยวะอะไรสามเหลี่ยมนะอนาคตวงอนาคตใหม่อะไรมะไม่รู้จัก มันก็คล้ายอะไรวะรู้จักอันนี้ไหม อนาคตใหม่ไง
เออ
<laughs>
ลูกเกมช่วยเพื่อน
อ้าว ไอสัตว์
ตรงไหนตาย
สีเหลืองสีชมพูตาย
สีเหลืองก็มันตาบอด
อ้าวกูตาบอดสีควีนสีชมพูเป็นสีเหลืองทำไมวะ
อะไรมันไม่ไปเลยอุตส่าห์เรา
เอ้ยนี่วูสี่เหลี่ยมอู้แบบโคตรยาวมึงจะทำยาวไปไหนวันนี้
สงสัยมันทำให้อยู่แต่เล็บ
แหมด่านจะยากเลยมันก็ทำยาวจัง
ไหนเอ้าไอ้เหี้ยกูโดดผิดทาง
อะไรวะเนี่ย อ๋ออุ้ยเชี่ยโอ้โห ไอ้ด่านเชี่ยนี้โอ้ย พ่อง
มามามา มามา
เฮ้ยชอ ชูอ๋อเยอะ พ่องปานมารีรูปแบบที่หนึ่ง <coughs> ปานมารีรูปแบบที่หนึ่งผิวไหวดังสายน้ำยอชอ พ่อมึง
ชับโบ
คือ
แฮ่ แฮ่
มาสายน้ำทลายหิน
แฮ่
ผิวไหวดังสายน้ำ
แฮ่
ไหวไหมผิวไหวดังสายน้ำ
ตายแล้วเหรอ ถึงขาเดียวเองนะ ใช่ปะ
ตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นโอ้โห
สงสัยกูจะติดตั้งแต่
เดี๋ยวมันไปตรงนี้ได้ปะอ้าวไอ้เหี้ยกูโดดตั้งนานไอ้ควาย
ด่าใครวะเพื่อน
กูด่าตัวเอง แม่งนี่กูก็โดดตั้งนานที่ไหนได้แม่งนี่
ก็เล่นโทรศัพท์ไม่แรง่
เฮ้ยกูนี่มันโง
แต่ไม่
จริงๆ
เล่นเกียร์ล่ะครับ
กูละเหนื่อยใจตัวเอง โอเคตรงนี้เราทำอะไรได้วะ คือตกสีแดงตายอะไรงี้ ตกสีแดงตายอะไรงี้ โอเคมาลองตกสีแดงดิโอเคใช่จริงด้วย
ตั้งสติได้แป๊บนึงนะครับเราความเงียบนิดนึง
ชึบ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 
ให้ บักโซเยอร์นั้นพูดนะครับ
โซเยอร์เฮียอะไรกูไม่ใช่คิงโซเยอร์
มึง
กูเบสโซเยอร์
เป็นโซเยอร์แหละ
เบสโซเยอร์ไม่เท่ไม่เท่เอาเป็น
เอากูจะให้มันพูดนะครับเราจะตั้งสติเล่น
เบส โซโซไลโซแซดอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โซผ้า
โซโล จีหอยรู้จักมาจีหอยอ่ะ
โอเด้เพื่อนเอ่ย
โอเดฟเพื่อนเลย
มันมาจอบ
ไม่รู้จักอยู่
คลิปมันเต็มมันจำ20ใช่ปะ
อะไรอะไร โอ้ยเชนี่
ปักเชียนี้เอา
กูอยู่ไกลกูอยู่ไกลกับมึงมากเลยกูบอกตรงกูอยู่โคตรจะไกลกับมึงเลย
ไปแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
449โอ้ยไม่ใช่ 479
ตรงไหนเจอ เบสบีเซอร์ใช่ปะ
บีเซอร์224หรือเปล่าวะชื่อกูอะไรวะ
บี
ชื่อกูบีเซอร์2224นะ224นะจำไว้เนาะ เห็นกูไหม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  เห็นไหมเห็นไหมโอ้ย
เกมฟรีไฟเราไม่ตามคลิปก็เพราะว่า มันตั้งไอ้วอลตรงหนึ่ง
เกมกระจอก
มันไปอยู่บนฟ้า
เฮ้ยโอเคมาละถึงละอู้ยสุดยอดในที่สุดก็ผ่านบันไดที่โคตรจะยาก
เอาหมา
ตายแล้วเหรอ
เอ๊ะ
โดนเสร็จเลยเป็นเนาะ อะไรอะไร
เฮ้ย
อะไรอะไร
มันแต่ชุดมันมึง
โง่ไงควาย
ดูดิ
อะไรวะเอ้าเฮ้ยผ่านเอ้าเฮ้ยผ่านเฉย
นี่
อะไร
แต่ชุดมึงเลยเพื่อน
มันก็ชุดเหมือนกันเปล่าอะทั้งแมปเปล่าวะ
ไม่เหมือน
ไอเบคอนไอหัวเบคอนน่าโง่
ไอ้
โอ้ยนอยบอลกลมๆนี่มันอะไรกันโดดยากโดดเย็นโดดยาก โดดเย็นโดดยากโดดเย็น
เย็ดมึงอยู่ตรงไหนแล้ววะเพื่อน
485
มันก็โง่ชิบหาย
ด่าน 485แล้ว
งั้นเรามาแข่งกับมันเลยดีกว่า
มึงมาแข่งกูดิมาเอาไงอะ
เราก็จะแข่งกับไอ้ หนึ่ง
มึงพนันกันเปล่าพนันกันเปล่าแข่งกับกูพนันกันเปล่า
เอามา
เอาไม่หรอกไม่หรอก
ดิ
มาดิแพ้โดนน้ำเย็นลาดหัวนะเว้ย
แต่หัวก็
เดี๋ยวกูจะถ่ายคลิปด้วยอะ
เอาลาดแขนก็พอ
เอาละไม่เอากูจะลาดหัวมันไม่สนุกเว้ย มา คลิปหน้า นะครับอุ้ย มึงจะเอาไงเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะลาดหัวเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาน้ำเย็นลาดหัวเอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะ <laughs> มึงจะเอาไหมล่ะน้ำเย็นลาดหัวเนี่ย
เอาดิ
มันพูดแล้วครับโอเค ถึงด่าน
รอก่อน
500ก่อนเอ้ยต้องเป็นสัญญาเว้ยไม่กันผิดสัญญาทั้งนั้นเว้ย
เราจะแกล้งมันทุกอย่าง
ไม่มีการผิดสัญญาเว้ย
เราก็จะแกล้งทำคลิปเป็นโดน
เอ้ย
เราก็จะตัดเป็นสั้นสั้น
<laughs> ไอสัตว์นิสัย เหี้ยๆของมึงมันทุเรศว่ะ
เออนี่เราลอง
เฮ้ย
ตรงนี้
เชี่ย
แล้วก็โดดตรงนี้เราก็โดดได้
ตั้งใจตั้งสมาธิ
เราไม่กระโดดไอ้ตัวมันวะ เราโง่ใช่ไหม
อึบ ฮึบ ฮึบ
ใช่เราโง่เลย
ฮึบ
เราโง่เอง
เฮ้ยกูเหนื่อยใจกับชีวิตกูจัง
ไอ้อมองพาร์คหน่อยอยากเล่นก็โหลดมา เราจะเป็นเกม
มองออส
ที่
โอเคถือว่าเป็นเอกฉันท์แล้วนะสำหรับการที่จะเอาน้ำเย็นราดหัวมึง
ฆาตกร ปาดที่เมียผัวมันนะครับ
เฮ้อไม่มีการโกหกใดๆทั้งสิ้นในเมื่อมึงพูดออกคลิปแล้วมึงก็ต้องทำตามเว้ย
เอาไปดูคลิปก็ได้
มึงกล้าพูดออกคลิปแล้วเว้ย
ไม่เชื่อ
กูได้ยินอยู่นะ <laughs> ไอ้สัตว์
กูพูดแรงๆนะยิน
แต่มึงกล้าพูดออกคลิปแล้วมึงก็ต้องกล้าทำเว้ย ถ้ามึงกล้าพูดออกคลิปมึงก็ต้องกล้าทำตามดีนะโอเค รอติดตามได้เลยครับสำหรับการเอาน้ำเย็นราดหัว ชึบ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 
เรา ผ่านด่าน
โอเคผ่านมาละ
ด่านนี้
492กูตาย492 492โอ้ย เอางี้ดีกว่าไหม โอ้ยทำไมโดดไม่ถึงวะเอ้าปกติต้องโดดถึงดิทำไมไม่ถึงวะ ต้องโดดตรงไหนเนี่ย
ว่าก็ได้
อยู่ตรงนี้อ๋อโอเคโอเคกูละ แม่งนี่ กูโดดตั้งนานเลยเชียกูว่าอายุมันจะถึงไหม โอเคโอเค493มาดิมาดิมาดิ
เบสจนเธอ
เวลาไอ้ควาย
เรียกร้องความสนใจเพื่อน
<laughs> เรียกร้องความสนใจครับแม่มึง เรียกร้องความสนใจครับแม่มึงสิ
เราสามารถได้ดูแบบ
มึงโดนน้ำเย็นลาดหัวแน่
สองคลิปพร้อมกันได้นะ
มึงโดนน้ำเย็นลาดหัวแน่กูบอกเลยโอ๊ยด่านเนี่ยเดี๋ยวทำไมด่านมันซ้ำกันนะ เอ้ยกูอยู่ข้างๆมึงเนี่ยทางขวา
ตายหมาตัดตายสัตว์
เอ้ยเดี๋ยวมึงก็ตายควาย เดี๋ยวมึงก็ตายควาย แน่จริงหมายถึงกูเด้
อะไรจะมีว่า
มึงถึงกูดิเฮ้ย สัตว์
เฮ้ยมันจะตกอยู่ปะเนี่ย
ไม่มีทอง ไม่มีทอง ไม่มีทาง <laughs> กูหลอดอะไรมึง <laughs> เรามาดูดีกว่าละ ไม่ตกไม่ตกตกไหมตกไหม ตกไหมตกไหม รอดเว้ย มาเรามาดูด่านต่อไปกัน
เดี๋ยวเอ้ยสัตว์มา
เอ้ยไอ้ตกไอ้ควาย
ด่านนี้มันเดินลงได้นะเบน
อ่ะนะอ่ะกูรู้ว่าเดินลงได้ โอ้ไหนไหนมาดูมึงอ่ะกูจะดูมึงทีนี้อ่ะ <laughs> ไอ้ควายตกไป
มึงไปซูมให้กูดิ
ไม่ขี้เกียจซูมไอ้สัตว์ขี้เกียจตัดต่อไม่ตัดไอ้สัตว์กูโพสเลย
ไอ้สัตว์กูเดินอีกแล้ว
ไม่ตัดไอ้สัตว์กูโพสเลย
เอามาดูดิ
ไม่ใช่ ความจริงเราตัดอยู่ครับแต่ก็แค่ตัดกระชับเท่านี้ครับ พอดีเป็นคนขี้เกียจครับไม่ใช่ละ498แล้วนะ498แล้วนะ
เบนซานั้นอย่าลืมไป กด dislike มันด้วยนะ
นี่ไรแม่มึงเซ่ <laughs> มึงโดนแน่สัตว์น้ำเย็นราดหัว
ไม่เอาเว้ย สเวลา จะมองมันยิ้ม
มาแล้วมาแล้วอีกเดียว มาแล้ว
ตาจะมองมัน
499แล้วครับทุกคนครับวู้จะไปเลย โอเคเราจะรอมันมาก่อนนะน่าจะประมาณ
ก็ไม่ได้มันโนสกูจริง
ก็นานอยู่นะ <laughs> โอเคครับตามไปตอนที่มันมาเลยละกัน เอาละครับตอนนี้เราก็จะทำการปิดคลิปแล้วครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับไอ้ส่วนไอ้ลมนะครับโอเคเกียรรอมันครับ
ไอ้เจี๊ยบ ก็อย่าลืมติดตามช่องลมแอนทีด้วยนะ
โอเคครับตามมานะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปเอาน้ำเย็นราดหัวไอ้ลมก็รอติดตามด้วยนะครับ
ไม่มีนะครับไม่มีนะครับตัวไม่มี
มีสัตว์ไปแล้ว